เป็นแผลนะ ไม่ได้ ไอ้เรื่อง
ฮะ
ทำไมมึงไม่ดู มึงเลยจะเล่นอะไรกันขนาดนี้
กูไม่เกี่ยวเขาลอกกู
ไม่เอาแบบนี้เราจะช้าไม่เอาแบบนี้เราจะช้า เขาเป็นอะไรขาที่หักขึ้นมา จะทำอะไรจะอยู่ยังไง
แล้วมึงถามเขาเป็นหมอเหรอ
ผมไม่ได้เป็นหมอ
ทำไม
เป็นใช่ไหม
นั่นแน่
เนี่ยจะเป็นใครมาเนี่ยจ๊ะ
ครับ
ไม่เอาไม่ได้เป็นอีกลงมาที่เล่นแบบนี้นะมึงเตะหน้าเลยนะมึงไม่โดนตีคู่ให้จนได้เลยนะมึงอ่ะ
กูนี่โดนลากทุกวันคอจะขาดทุกวัน ไม่เป็นมาบอกพี่บ้างเลย
ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้นะเจอพวก ขาแค่หักขึ้นมา แล้วแล้วไอ้เรื่องของตัวหนักขึ้นมาแล้วมันล้มไปไอ้เรื่องมันล้มได้อยู่นะแต่ว่าพอล้มไม่ได้อยู่ดีพอล้มไปเขาเป็นอะไรชาหลบขึ้นมา
เราหลงเนี่ยเขาของนี่
เออตาหลบ
เดี๋ยววันนี้ขึ้นมา พอมันล้มลงไปหัวหัวเท่งลงไปนี้ กูไม่แย่แสงเลยใช่ไหม
โอ้ยแกแสแล้วด้วย โอ้โห
แต่ทำไมไม่ได้ไม่ได้มึงเข้าใจกูหรือยัง
แต่สมมติกูล้มเขาไม่รู้เนี่ยมึงจะช่วยคนกูช่วยเขา
ไม่เอา ช่วยหนู ช่วยหนู พยาบาล เตรียมยาแดงไปด้วย ข้างหลัง เตรียมที่ปิดแผลไว้ด้วยนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เขาเรื่องคนหลังเขาเข้าเลยเวทีก็จะสูงมาเลยนะ
แม่งโทษทุกคนเลย
บอกแล้วว่าไม่อยากเล่น
เคยไหมเนี่ย
หลวงพ่อให้เล่นเรื่องนี้ดิ เอาดิ
หลวงพ่อ
อ้าวเอาเฮ้ยล้างแล้วหลวงพ่อเลย
กูไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาไหม
โอ้ย โอ้ย
เจอหลังบอด
นี่
โอ้ย
นี่เจอตอนไหนเจอตอนไหน
เซเว่นปิด เออแม่ไปดู
เจอแน่ละ
โอ้
มึงไม่กลัว
กลัว
เจอแล้วในหลังโบสถ์
โอ้
ตอนกี่โมง
ตอนวันที่สามสิบเอ็ดกุมภา เอาแม่ให้ฉันเตรียมตัวไปเลยมึงจะมาให้หลวงพ่อเตรียมตัวเลย
แล้วถ้าเขาไปอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะมันไม่มีวันที่สามสิบกุมภา
มึงก็พูดไปเรื่อย
เป็นไรอะไรอ่ะ
เวที ให้มันเตี้ยกว่านี้หน่อยนะ
ครับครับครับ
เขาต้อง ไปแขนขาถลอกทำไม
แม่แม่บอกแม่เรื่องนี้
ตายแล้ว
แม่
แม่ คุณแม่ที่สวย
ประท้วงเลย